หลังนี้เราก็จะต่อเซลล์นะครับต่อเซลล์คือ เดินสายใหม่ เดินสายนะครับ เดินสายให้มันถึงกัน มันจะเป็น high volt
ตอนน้ำท่วมเขาไปใช้สายศูนย์วิรักษ์ประดิษฐ์ช่วยกรุงเทพ
ครับ นี่ไปอาศัยภูมิรักอยู่ ทีนี้เป็น high volt เนี่ย มันจะได้ไฟ DC 300 โวลต์ อันนี้ 300 โวลต์ออกไปนะครับ ก็ต่อง่ายๆเงี้ย เราสมมุติว่าเราอยู่หนึ่งแผ่นเนี่ยชีวิตจริงที่อยู่กันมาทั้งคืนเนี่ยก็เปิดไฟได้ทั้งคืนนะครับเดี๋ยวเชิญมาดูตรงนี้
หกแผ่นเล็กนี่ได้ทั้ง300เลยเหรอ
คือจะเล็กกว่านี้ก็ได้ครับคำว่า 300 โวลต์เนี่ยเรามีชีตนะครับมีชีตต้องสนับสนุนด้วยทีนี้อาจารย์ปัญญาดูนะครับเราทำเมนบอร์ด แต่ก่อนถ้าเป็นโซล่าเนี่ยเมนบอร์ดจะต้องมีชุด charge controller นะครับชุดอินเวอร์เตอร์แต่ charge controller เราเนี่ย ถ้าจะหยุดชาร์จก็ยกคันเอาลงครับ ระบบอัตโนมือ นะแล้วก็ดูแอมป์ชาร์จว่าตอนนี้มันเต็มหรือยังถ้าแบตมันเต็มมันก็ หยุดชาร์จเราก็ยกคันเอาลงจะได้ไม่ต้องดันไปมากนะครับทีนี้
เห็น
ก็คือนี่คือ
แกแต่ละเดือนแกพัฒนาแกไปเรื่อย
ครับแต่แก่ลงนะครับแก่ลงแต่พัฒนาขึ้นแต่แก่ลง อันนี้คือหลอดธรรมดาที่เป็นหลอดตะเกียบเพราะฉะนั้นหลอดตะเกียบชาวบ้านมีหลอดตะเกียบก็เปิดได้ไม่ต้องไปหาหลอดพิเศษอะไรแล้วก็คนที่มีอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์จะเป็นรุ่นไหนอะไรไหน ก็เสียบได้เลยครับเปิดทีวีก็ได้แต่เนี้ยมันเป็น DC 220 โวลต์ซึ่งคนที่สอนเรื่องนี้เราคือดร.ชิมาดะญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาใช้มาตั้ง20 กว่าปีแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เราก็ไปฉลาดน้อยไปหน่อยไปใช้อินเวอร์เตอร์ใช้ระบบ controller ซึ่ง โดนหลอกกันทั้งเมืองนะครับแล้วแพงด้วยซ่อมเองก็ไม่เป็นแต่ทีนี้เราเอาตัวนี้มาต่อเข้าเนี่ยถามว่าแบตเตอรี่อะไรที่เก็บไฟ220 โวลต์ได้ก็แบตเตอรี่220 โวลต์นี่ครับ มีไหมครับ ก็เอามา20 ลูกมาต่อกันก็เป็น220 โวลต์แล้ว แต่จะเอาแบตใหม่มาก็แพงอีกตอนนี้น้ำท่วมธรรมศาสตร์เนี่ยมีคนบริจาคแบตมาให้เยอะ เราก็เอามาที่ไปที่ภูมิรักษ์เอาตอนนี้แบตเตอรี่นี่เป็นผู้หญิงนะครับ
ทำสาว
ทำสาวได้ นะ เราก็เอามางัดแล้วเติมอย่างล่าสุดที่งานทำบุญนะครับเราก็ไปสอนนิดนึงก็คือเติมน้ำกรดลงไปใหม่ แบตเตอรี่โลไซก็งัดได้ทีนี้ถามมางัดตรงไหน งัดตรงที่เขาเขียนว่า do not open นะครับ เขียนงัดตรงนั้น คือไม่ต้องไปหายากเอาคัตเตอร์แซะเลย do not open ตรงไหนก็งัดตรงนั้น งัดแบตได้แล้วเอา syringe เติมหมึกปรินเตอร์ดูดน้ำกรดนะครับ
เขาเขียน Do not open ห้ามเปิดกูก็เปิดตรงที่เขาห้ามเปิดนั่นแหละ
นั่นแหละ จะไปหายากไม่ต้องถาม นะแล้วก็งัดออกมาแล้วก็จะเอา syringe เติมหมึกปรินเตอร์นะดูดน้ำกรดขวดละ10 บาทตามปั๊มเนี่ยนะครับเอาไปฉีดใส่ลงไปแช่ไว้สักวันหนึ่งมันจะท่วมลงไปเต็มเลยเสร็จแล้วก็เอามาใช้ได้อีกจริงๆแล้วพวกนี้ใช้ได้สักครึ่งหนึ่งก็
อยากถามความรู้เยอะแยะนี่ทำไมไม่เอาไป ขายความรู้ได้ตังค์เอามาทำไมมาสอนเขาทำไม
ขายไหมความรู้นี่ขายไหมมีแต่ช่วยสนับสนุนคือทั้งหมดนี้
นึกยังไงนึกยังไงนึกยังไง
ทำไมครับ
ทำไมคนอื่นถ้าเป็นรู้ขนาดนี้อยากได้ความรู้มาอบรมต้องเอาตังค์มาความรู้ไป
ครับ
นึกไงไม่ได้โพลนามาบอกเขาฟรีๆ
สัพพทานังธรรมทานังชิเนติ แปลว่าให้ความรู้ดีกว่าครับคือผมตามอาจารย์ยักษ์ตามอาจารย์ปัญญามาเนี่ยอาจารย์บอกว่าทานมีฤทธิ์ ทดสอบฤทธิ์ทานได้นะครับ ทดสอบได้ทดสอบมาหลายปีแล้วเชื่อมั่นว่าระบบการเงินเนี่ยระบบธุรกิจระบบเอากำไรกันเนี่ย ไม่มีผลอะไรเพราะผมทำธุรกิจอยู่ผมรู้ว่าเงินไม่มีฤทธิ์ครับ ทานมีฤทธิ์กว่าเงินครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าทานมีฤทธิ์เราจะไปทำเงินทำไม เราก็ทำทานไปทานต่อทานนะครับคนที่ให้ทานเรามาเนี่ยเราก็เอาไปทำต่อเราเป็นผู้เป็นไอ้นาค้าทานแล้วครับตอนนี้ เอาทานไปต่อทาน นะไม่ต้องลงทุนอะไรมากใช้ทานต่อทานตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ช่วยกันทำเพราะคนที่มาช่วยงานนี้ก็มี น้องตุ๊กตานะครับนี่ก็ศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับคนนี้นะครับ นะอยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังนะครับอยู่เบื้องหลัง นะครับอยู่เบื้องหลังเลยนะครับแล้วก็ทั้งเต็นท์ทั้งน้ำดื่มทั้งอุปกรณ์อาหารการกินเนี่ย นะครับการเดินทางเนี่ยก็ช่วยหมดเลยครับแต่ไม่รู้ใครจะช่วยแกครับตอนนี้แต่พี่สิงห์ก็ช่วยเดี๋ยวก็ถึงเวลาก็จะมาเองนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ยากครับไม่ยากเราเชื่อมั่นตรงนี้นะครับเราก็เลยทำตรงนี้ ทีนี้กลับมาดูตรงนี้นะครับข้างในนี้นะครับเดินเชิญ ลูกหนึ่ง12 โวลต์ครับ
แบตเตอรี่20 ลูกค่ะ
เอามาต่อ 20 ลูกได้ไฟ220เปิดไฟติดครับเปิดทีวีได้ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเปิดตู้เชื่อมได้เปิดสว่านไฟฟ้าได้หินเจียได้หุงข้าวได้ด้วยครับ แล้วจะหาอินเวอร์เตอร์ไหมครับอย่างเงี้ย จะหาอินเวอร์เตอร์หรือหาแบตเก่าๆดีครับ แบตเก่าๆมันอาจจะใช้ไม่ถึง 100% นะครับใช้สัก 50% ก็ดีกว่าไม่มีใช้ใช่ไหมครับ ถึงยังไงก็ทิ้งอยู่แล้วครับก็เอาใช้ต่ออีกสัก4 ปีก็ได้นะครับเราก็เอามาใช้ นะครับนี่เป็นระบบที่ง่ายมากนะครับชาวบ้านทั่วไปก็เห็นแล้วทำได้คราวนี้จากระบบเล็กๆนี่นะครับเราข้ามไปฝั่งโน้นครับอาจารย์ครับเป็นระบบใหญ่คือ
แผ่นนี้ก็120
ครับ
ฟอย
ที่นะครับโดยทั้งคุณโจด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะเอาปั๊มจะเอามอเตอร์เดิมๆนะครับมอเตอร์เดิมๆที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับมอเตอร์2แรงมอเตอร์2แรง2เฟสมอเตอร์1แรง3สายเนี่ย ถ้ามีมอเตอร์อยู่แล้วเนี่ยมีปั๊มน้ำอยู่แล้วบอกว่าถ้าเอาโซล่าไปใช้เนี่ยต้องไปหาซื้อปั๊มใหม่เป็นปั๊มพิเศษสำหรับโซล่า ไม่มีใครเอาครับใส่หัวหมดเลย เพราะฉะนั้น ชาวบ้านมีปั๊มอยู่แล้วปั๊มน้ำบาดาล submerse ปั๊ม2ไส้นะครับตัวนั้นเป็นปั๊มดูดน้ำบาดาลนะครับลึก30 เมตรได้ มีขายอยู่ในตลาดทั่วอำเภออยู่แล้ว แล้วมีทุกบ้านเลยครับเป็นล้านตัวครับอาจารย์ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าจะให้เปลี่ยนเป็นโซล่าแล้วไปเปลี่ยนปั๊ม แม้แต่ปั๊มโม้ปูนน่ะก็ขาดตลาดแล้วตอนนี้ต้องเอาปั๊มเดิมครับปั๊มเดิมทำไงจะคุยกันลงตัวได้มันมีตัวคนคุยครับมีตัวประสานครับก็คือแผ่นโซล่ามาเนี่ยนะครับแผ่นโซล่ามาต่ออนุกรมเอามาขับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์โรงงานใช้ในโรงงานนะครับ ราคาตัวหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าบาท แต่ก่อนใช้ไฟ 220 โวลต์ไฟบ้านเสียบเข้าไป แต่เรามานั่งดูแล้ววงจรมัน switching นี่ว่า เราก็เลยดูว่าเอาลองเอาโซล่าเสียบดูที่ติดไหมปรากฏว่ามอเตอร์มันหมุน ตอนหลังก็เลยไม่ให้บริษัทโนเวมนะครับบอกว่าช่วยเขาผลิตตัวนี้อยู่ของในประเทศนะครับ ก็เลยบอกช่วยเซตโปรแกรมให้หน่อย ให้มันวิ่งอัตโนมัติเลยนะครับทำให้ตอนนี้คือพอมีแดดนะครับ ตั้งแต่เช้านกบินฟ้าสว่างนะครับปั๊มทำงานมอเตอร์ทำงานแล้วครับ ตอนนี้ยังทำงานอยู่นะครับ มอเตอร์ตัวปั๊มเจ็ตยังทำงานอยู่ ทำงานสูบน้ำขึ้นถังนะครับ อาจารย์พงน้ำแรงไหม ยก น้ำไหลแค่นี้นะครับ อันนี้น้ำจริงหรือเปล่าครับเนี่ย น้ำใครไม่เชื่อลองเอาไปเดินตั้งใกล้ดูนะครับ
ว่าเปียกก็จริง
ไหลขนาดนี้ครับ เราสูบน้ำขึ้นถังนะครับสองทางนะครับสองทางทางแรกเราต่อไประบบแปลงผักนะครับ มีท่อน้ำหยดคุณประพันธ์พี่ประพันธ์อยู่ไหนครับ
อยู่นี่
พี่ประพันธ์น้ำหยดเป็นไงครับ พี่ประพันธ์แนะนำหน่อยครับ
ที่ใช้แล้วได้ขึ้น
พัฒนาจากรีไซเคิล
รีไซเคิลส่วนหนึ่ง
แต่ตัวนี้มันเป็น AC
แล้วก็
AC ครับ
ปรับ
เปลี่ยนได้ครับ
ทำความต้องการของลูกค้า
ตัวแปร
ผลิตในเมืองไทยละ
ไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องใช้แบตเลย พี่พันธ์ทำน้ำหยดน้ำซึมนะครับทำทีนี้ ก็สนับสนุนกิจกรรมมาโดยตลอดนะครับเลยให้เอามาสาธิตหน่อยแล้วก็ไม่เห็นว่าไม่แพงด้วยใช่ไหมครับราคา
ไม่แพงไม่แพง
เม็ดหนึ่ง ไม่
ต่ำกว่า2 บาท
ต่ำกว่า2 บาทอีก นะครับ
ต่ำกว่าเม็ดละต่ำกว่า2 บาท
นะก็เลยเอามาสาธิตอันนี้จะไม่เลือกกลับนะครับพี่เอาไว้สาธิตที่นี่เลยนะครับสาธิตที่นี่เลย แล้วก็ทีนี้ไอ้ที่นี่คือปั๊ม3เฟสนะครับเดี๋ยวมาดู2เฟสบ้างนะครับ2เฟสตัวนี้2เฟส2แรงม้านะครับจะทำงานเป็นพ่วงครับตอนนี้แดดเริ่มน้อยแล้วตัวนี้จะเติมน้ำเพื่อที่จะนะครับจะปั๊มให้เห็นว่ามันเติมอากาศนะครับเป็นปั๊มเติมอากาศ เห็นไหมเติมอากาศบ่อกุ้งบ่อปลาได้ อันนี้ก็ใช้ท่อเติมอากาศนะครับคุณพันธ์ท่ออะไรครับ
นี่เรียกเวนจูรี่ เป็นระบบเรียกเวนจูรี่คือว่ามันจะ แรงดันน้ำเปลี่ยนจาก ต่ำเป็นสูงปั๊บมันจะดูดอากาศเข้าไปจากท่
ไอ้ท่อสี่รูนี่คือท่อดูดอากาศนะครับ
อสี่รูนี้ดูดเข้าไปแล้วในนั้นจะมีเวนจูรี่อยู่4 ตัว
ครับ
เป็นคล้ายๆ air jet เลย ผสม ได้ฟองละเอียดมากๆเพราะยิ่งฟองละเอียดมากผิวสัมผัสยิ่งเยอะการแลกเปลี่ยน ออกซิเจนกับน้ำเนี่ยเยอะขึ้น ถ่ายเทออกซิเจนเข้าไปสู่น้ำเยอะขึ้น นี่เป็นระบบหนึ่ง
นะครับทีนี้พอออกจากตัวปั๊มน้ำทั้งบนนะครับแทงน้ำข้างบนแล้วนะครับอาจารย์ปัญญาอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
อ๋อ <laughs> เราก็ใช้โปรแกรมลักต่อนะครับก็คือจำลองมาแล้วนะครับจำลองมานะครับ จำลองมาแต่พันธมิตรไม่มานะครับเอาปั๊มน้ำมาต่อเข้ากับน้ำที่ไหลมาเนี่ยนะครับมาต่อเข้าตะบันน้ำ นะตะบันน้ำก็จะสูบน้ำขึ้นสูงขนาดนู้นนะครับ ตอนนี้เราจำลองว่าเรามีน้ำไหลในคูในคลองนะครับหรือแม่น้ำที่ศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยมีน้ำมีไหลมาแล้วเราก็ต่อขึ้นข้างบนนะครับจะขึ้น นะครับจะขึ้นข้างบนแล้วก็ตะบันน้ำทำงาน น้ำหมดนะครับไม่เกี่ยวไปปั๊มตะบันน้ำทำงานแล้วก็น้ำที่ไหลจากตะบันน้ำเนี่ยแทนที่ว่าจะไหลสูงทิ้งเปล่านะครับเราก็เอาไปหมุนกังหันน้ำของปฤษฎีอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะปั่นไฟได้อีก กังหันน้ำนี่ทำจากขวดน้ำอัดลมรีไซเคิลนะครับ ขวดน้ำอัดลมรีไซเคิล ฝั่งนู้นนะครับบ้านพลังงานแสงเนี่ย กับบางส่วนตรงนี้นะครับเราจะเก็บไว้ที่นี่นะครับ เก็บไว้ที่นี่แต่ว่าตอนนี้ที่ทำมานี่ก็ต่างกันควักออกไปก่อนนะครับแต่ว่ามันยังรอพี่น้องไปช่วยกันควักอยู่นะครับเรามีชีต ทั้งหมดเลยที่เขียนรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาเมล็ดพันธุ์ผักจากภาคเหนือที่เป็นพันธุ์ปลูกต่อได้เพราะฉะนั้นพี่น้องร่วมกันเป็นเจ้านี้นะครับทิ้งไว้ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวไปช่วยกันนะครับเอาชีตไปด้วยนะครับแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักไปด้วยเมื่อกี้มีคนให้10,000นะครับใครจะให้5,000ก็ไม่ว่านะครับ
อ๋อนั่นแบบขี้ออกมาเป็นแก๊สใช่ไหม
ครับ ตอนนี้รับบริจาคแก๊สนะครับอาจารย์เชิญนะครับข้างบนนะครับ
ไปนั่งขี้เลยเนาะ
เชิญแล้ว แล้วก็มีไอตัวน้ำร้อนนะครับที่เป็นนั้นเป็นคอยน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนใช้ท่อพีทั้งหมดนี้เราถือว่าเราไม่ได้คิดเองนะครับมันมีอยู่แล้วแต่เราพยายามเอามาให้ดูท่านเองว่ามันมียังไงนะครับไม่ได้เป็นคนคิดใหม่แล้วก็ไอตัวนี้คือท่อ PE ที่ทำน้ำร้อน ก็เอามาใช้ในบ้านได้ครับก็ม้วนๆอย่างนี้ก็พอแล้ว แผ่นเศษนะครับ
คือพยายามรักษาระดับมันจะได้ไม่อันตราย
ตัดมานะครับตัดมาแล้วก็มาทำ
ป้าแดงป้าแดง
ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณไม่ถึงพันนะครับเนี่ยค่าเสาแต่มันแพงตรงถังน้ำมันเหมือนกันครับ400เหมือนกันครับ แพงถังน้ำมันนะครับไอ้ตัวนี้กันน้ำแล้วก็แบตเตอรี่เก่าบริจาคมานะครับค่าเสาประมาณ200เม็ดหลอดไฟประมาณ200ไอ้ตัวนั้นประมาณ60นะครับทั้งหมดนี้ก็ไม่กี่ร้อยนะครับทำขึ้นมาอันนี้ก็จะติดไว้ที่นี่นะครับเป็นตัวอย่างให้ดูว่ามันสามารถสว่างได้ทั้งคืนครับตัวนี้ในคืนนี้เราก็จะเปิดไว้เหมือนกัน ใครมีอะไรผมไม่รู้เชื่อถูกหรือเปล่าว่าถ้าเชื่อว่าชาวบ้านมีน้ำทำการเกษตรเนี่ย ไม่ขาดน้ำไม่แรงไอ้ภัยลูกที่สองที่ว่าน้ำแรงเนี่ย เขามีบ่ออันนี้สูบบาดาลลึก30 เมตรได้นะครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มเจ็ตสูบบาดาลลึก30 เมตรได้เพราะฉะนั้นสุรินทร์ตอนนี้แรงแล้วจริงๆแล้วดูดลึก30 เมตรมีน้ำอยู่ครับเราจะเอาน้ำขึ้นมาครับอาจารย์แล้วถ้าชาวบ้านมีน้ำเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะหมดหนี้นะครับน่าจะพออยู่ได้นะครับ ก็คือจะเอาตัวนี้ไปให้เขาทำกัน นะครับแต่ทีนี้ของพวกนี้ชาวบ้านมีอยู่แล้วแต่ไม่มีไฟไปใส่ครับซื้อในตลาดทั่วไป แผ่นหาซื้อได้ครับตอนนี้เราใช้วิธีรวมซื้อจากโรงงานนะครับรวมซื้อทีละตอนนี้ผมไปทีนึงเนี่ยไปชุดนี้นะครับไปซื้อแผ่นโรงงานเราเช็ค2.5 ล้านไปซื้อครับ จากชาวบ้านที่ฝากกันคนละ 3-4 พันบาทนี่นะครับ เขาก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะครับมาชุดนี้มาซื้อแผ่น ไปซื้อได้ครับแล้วก็มันจะได้ของถูกพอเราซื้อบิ๊กล็อตตอนนี้ก็คือไม่ถึง 2,000 นะครับรวมแวตรวมค่าขนส่งแล้วเนี่ยเราแผ่นเนี่ย นะแล้วก็รับประกัน25 ปี เราไม่ซื้อของจีนนะครับ เพราะว่าของในประเทศ ทำได้ดีอย่างตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย
อันนี้ก็ผลิตภายในประเทศ
ใช่อินเวอร์เตอร์นี่เราก็ให้โนเวมนะครับโนเวมยกมือ พัฒนานะครับ พัฒนาให้มันซอฟต์แวร์ของอินเวอร์เตอร์หาเกษตรกรได้แล้วครับ ตอนนี้ที่สูบน้ำสีข้าวหรือใช้ อะไรที่เป็นมอเตอร์เนี่ยได้เลยครับ ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นแบตเตอรี่ก็ไม่เอาตัวนี้
อาจารย์ครับโทษนะครับแล้วถ้าเกิด บาดาล40 เมตรนี่ ไหวไหมครับ
ตามสเปคปั๊มตัวนี้ หารุ่นที่มันดูด 40 เมตรได้
ก็เป็นปั๊มเจ็ตแต่ว่าต้องหาสเปคที่มัน 40 เมตร
ใช่คือผมมีหน้าที่หมุนให้มันหมุนอย่างเดียวให้มันหมุนเท่าเดิมอะไรก็ได้ แต่ถ้าลึกมากต้องใช้ submerse บางคนมี submerse อยู่แล้ว submerse อย่างนั้นนะไอ้ตัวนี้ก็ปล่อย submerse ได้ คือเราปล่อยไฟสองสายสามสายตามที่ต้องการไปหา submerse ได้ อะไรที่เคยปั๊มได้ปั๊มได้หมดเลยครับอาจารย์ คือเราพยายามไม่เปลี่ยนชาวบ้านนะครับเพราะเปลี่ยนทีนึงเนี่ยเปลี่ยนร้านปั๊มเนี่ยเปลี่ยนไม่ไหวครับ ใช้งบประมาณ 4-5 พันล้านนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดแต่ถ้าไม่เปลี่ยนปั๊มเนี่ยเปลี่ยนเฉพาะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ให้มันเชื่อมโยงกันได้จบเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็พยายามที่เราเดินสายนะครับ เดินสายสอนทั่วประเทศเนี่ยเลยไม่ค่อยได้ไปหาอาจารย์ไม่ค่อยได้ไปคารวะอะไรครับ เดี๋ยวจะไปเปิดที่สอนภูมิรักษ์ต่อนะครับเดี๋ยวรอจังหวะจัดคิวดีๆก่อนต้องใช้เวลาสัก3-4 วันนะครับคือตอนนี้ที่ไปสอนน้ำเรียนศักดิ์เนี่ยสอน3 วัน สอนให้ทำงานครับสมมติหลอกคนไปเรียนแล้วให้ไปใช้งาน
อาจารย์ธนิตนะคะ ผู้เป็นเจ้าของสถานที่นะคะ ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของสถานที่ครับผมทำงานอยู่ที่นี่เฉยๆผมไม่ใช่เจ้าของสถานที่
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นเจ้าภาพให้กับทางทีมงานค่ะ
โอ้ยินดีอย่างยิ่งครับมีอะไรให้ช่วยเหลือยินดีนะครับ
ค่ะ